แล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงมาเลย ไม่นานละก็โทรกลับมา เอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสื่องหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
จำแนมที่นู่น
อืม
เคยจอดเป็นหัวพ่อเลยอ่ะ
ไปค่ะทุกคนไปลอยกระทงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระทงของเราเสร็จเรียบร้อย นี่ สวยมากค่ะทุกคนนี่ไปแล้วค่ะ บ้านเรา ไปลอยหน้าบ้านกันนะคะ เสียงพลุกลับมาลอยกันหน้าบ้าน กระทงของเราปีนี้คือสวยงามมากๆทำเองเย็บเองภูมิใจมากๆค่ะ
รถ
ตามถนน เร็ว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  รถ
ดอกไม้ร่วงหมดแล้ว
<laughs> โอ้โหสูงจังเลย
ไปหน้าท่อประตูจังวะ
เออ ทุกคนจุดไฟกันก่อนจ้ะ วางก่อน
จุดบ่ได้อยู่
จุดเทียนก่อน
อย่าเพิ่ง
อันดามาหาแม่
เป็นอีหยังนี่
ไม่แม่งกลางลำแล้วทีนี้กู โชดช่วงจะตะวัน
เนาะนิด
ค่ะ
นะ โชดช่วง ไม่ไหว
ตามมานี่ตามมานี่
ดามาดามาอันนี้
เอานี่เอานี่เทียนเอานี่เทียนไหม โอ้ของฉัน ไปละเดี๋ยวจะไม่ทันกัน
ไปเลยดูแม่
โอ้ บ้าเข้าไปปาเทียน
แม่ไปแล้ว อันดามาหาแม่ เออดู ไปแล้วค่ะยาย อย่าลื่นลงไปเด้อจ้ะ ทีละคนค่ะ สวยงาม
อุ้ยแม่คือน้องผู้ใหญ่อยู่ไหน ดอกไม้ล้นหมด
โอ้ กันเลยเนาะ โอ้ กันเลย ไปพ่อถือมาอันดาจับมือแม่
เรามาอันนี้อันนั้นเดี๋ยวอันนี้เรามาเอาอันนี้เรามาเอาอันนี้
จับมือแม่ ลงได้เหรอ <coughs> มาลูกจับมือ จับมือมาแม่
ระวังเหอะ
เออมันไกลเกินอยู่ได้แค่นี้
แล้วมันกิ้ง
อยู่ได้แค่ตรงนี้ ไกลเกิน
พอแล้ว
ไปไม่ได้กูไปไม่ได้
พอแล้ว นั่งตรงนี้ก็พอเดี๋ยวก็ตั้งไป
เอามันได้นั่งลง
เออ
ไปได้ไปไม่ได้ อ่ะจับลูก
อธิษฐานดีๆ ของงูอยู่ตรงนั้นเลยเหรอแม่ อืม นั่นไงของเธอ
ระวังผมไหม้ลูก โอเค เอาวิทน้ำเออ นี่แล้วก็ลงงอยยังไง ไหนอยู่กับนัทนี่ มา มานัทเธอจะลอยด้วยอ่ะ โอเคโอเคข้ามแล้ว
ตัวส่องไฟให้ ส่องไฟให้นัดหน่อยนัดมันมองไม่เห็น
เอาส่องให้มันหน่อย
นี่
หนูจะวิทน้ำ เอออ่ะ
อันนั้นไปทางนู้นลูกนู่นเดินทางนู้น